สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ดิฉันเด็กชายศิรกร พิโสภา
ดิฉันนางสาวสุภาวดี จิตรโส
คุณครูประจำชั้นคุณครูอนุชิตวรชิน
และคุณครูวรวัฒน์ กัสกร วัน
ต่อตัดต่อเสียงโดย
คุณครูกวินนามนทา วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครเรื่อง อุทีเทไว
โมแมนอุทัยเทวี
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ณ นครใต้บาดาลอันเป็นเขตปกครองของพญานาคราช พระองค์มีพระราชธิดานามว่าสมุทรมาลา มีอยู่วันหนึ่งสมุทรมาลาขอพญานาคราชขึ้นไปเที่ยวบนเมืองมนุษย์ เด็ดจีเพคะ ลูกอยากจะขอขึ้นไปเที่ยวบนเมืองมนุษย์เพคะ
เมืองมนุษย์มันมีอะไรดีรึ เจ้าจึงอยากไปนักหนา
ผู้ชาย ผู้ชายไงเพคะแดดดี ลูกเบื่อพวกเกล็ดปลาจะแย่ ให้ลูกออกไปตามล่าเอ้ย ออกไปเที่ยวได้ไหมเพคะ
อยากจะอยู่กับพวกคนบนดิน อยากจะยนยินเขาเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ
พ่อไม่ให้เจ้าไป
ก็จะไปอ่ะ ทำไม เมื่อขออนุญาตผู้เป็นพ่อไม่สำเร็จ สมุทรมาลาจึงตัดสินใจแอบหนีขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ พอสมุทรมาลาขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ก็ได้พบกับรุกขเทวดาตนหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ริมแม่น้ำ
ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
อุ๊ยตายตาย ผู้ชายอะไรน่ากินน่ากิน เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะเซ็กซี่ แต่มันเซ็กซี่เองอะ
อุ๊ยน่ากินอ่ะ ขอชิมได้ปะ ตัดมาที่เมืองสวรรค์ ปกครองโดยพระอินทร์
อยู่คนเดียวมันเหงาเด้ ข้างล่างเป็นไหนบ้างน้อ ไหนขอส่องดูซิ โอ้ ว้าว เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อย่างนี้ต้องเรียกมาจัดการสักหน่อย 1 โหล 2 โหล 3 โหล 4 โหล 5 โหล
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง ขอบคุณค่ะ ได้อะ
ย่างไปเองก็ได้วะ
วัยรุ่นติ๊กต็อกยาวไปยาวไป
เมื่อพระอินทร์ได้ทราบว่ารุกขเทวดาละเลยหน้าที่ จึงขับไล่ให้ไปอยู่นอกป่าหิมพานต์
เจ้าละเลยหน้าที่ ข้อยจะไล่เจ้าไปอยู่ป่าหิมพานต์
ข้าขอไปลาแม่ยอดยาหยีของข้าก่อนได้หรือไม่ท่าน
ไปเลย ซิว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  หนีหนี
และแล้วรุกขเทวดาก็ได้ลงมาร่ำลาสมุทรมาลา
แม่ยอดยาหยีของพี่ พี่ต้องไปแล้วนะ ดูแลตัวเองด้วย
แล้วลูกของเราล่ะ
พี่จะต้องไปละ
สมุทรมาลาได้ตั้งครรภ์รอจนคลอดเป็นไข่ฟองหนึ่ง จึงใช้สไบห่อไว้และพ่นพิษคุ้มครองไว้ และให้แหวนวิเศษให้ลูกดูต่างหน้าก่อนจะกลับไปเมืองบาดาล แม่ขอโทษนะลูก ที่ต้องให้ลูกอยู่ตามลำพังคนเดียว แม่ไม่สามารถพาลูกกลับเมืองบาดาลได้จริงๆ ขอโทษนะลูก
มิได้มุสาวาปึง
บังเอิญมีคางคกเข้ามากินไข่ แต่ก็ตายด้วยพิษพญานาค เมื่อไข่ฟักออกมา เด็กหญิงจึงคิดว่าคางคกเป็นแม่มาตลอดและอาศัยอยู่ในนั้น
หรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ จั๊กจี้จั๊กเจียม อุ๊ยสลุดซะแล้ว ชอบใครก็แต่งอย่างนั้น ปลาดุก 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 ปลาดุกกินปลาปลาดับ
หรือเธอเห็นฉันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ไม่ใช่นะ ฉันน่ะอุทัยเทวี วันหนึ่งมีผัวเมียตายายออกมาหาปลาและมาเห็นคางคกตัวนั้นเข้า
ย่างลัดทุ่งมาหากำฟากนาข้อยพุ้นละเด้อ แม้นงานแต่งพุ้นเลอ คิดว่างานบุญแจก
อุ๊ย ตาเถร มาดูนี่สิ คางคกประหลาด พูดได้ด้วย จะไปทาแป้งขูดขอหวยดีไหมเนี่ย
ไหนๆ ข้าขอดูซิ
ตาจ๋ายายจ๋า รับฉันไปเลี้ยงดูได้ไหมจ๊ะ ฉันไม่มีที่จะไปแล้ว
เออ เออ ไหนๆ เอ็งก็ไม่มีที่ไปแล้ว พวกข้าจะรับเอ็งไปเลี้ยงก็ได้
ขอบคุณที่เมตตาฉันนะจ๊ะ ตาจ๋ายายจ๋า ตายายได้รับคางคกตัวนั้นมาเลี้ยงดู และได้ตั้งชื่อว่าอุทัยเทวี หลังจากนั้นอุทัยเทวีก็ซาบซึ้งในน้ำใจของตายาย จึงตอบแทนโดยการใช้แหวนวิเศษเสกอาหารมาให้ตายายในทุกๆวัน
ตา ฉันรู้สึกว่าทำไมถึงมีคนใจบุญเอาอาหารมาให้เราทุกวัน
งั้นพรุ่งนี้เรามาแอบดูกันไหมล่ะยาย
ได้จ้ะตา
วันรุ่งขึ้นตากับยายได้แอบมองดูหลังพุ่มไม้หน้าบ้าน จึงได้เห็นอุทัยเทวีออกมาจากซากคางคกเพื่อเสกอาหารให้กับตายายเช่นเคย หลังจากที่ตากับยายมาถึงกระท่อม ตากับยายพูดกับซากคางคกว่า
ไม่ต้องกลัวตากับยายหรอกนะ ตากับยายไม่ทำร้ายหรอก ออกมาเถอะนะ
หลังจากที่ตากับยายเกลี้ยกล่อมอุทัยเทวีจึงใจอ่อนยอมออกมา ตาจ๋ายายจ๋า หลานขอขอบคุณที่ดูแลหลานมาตลอดนะจ๊ะ 15 ปีผ่านไป อุทัยเทวีได้เติบโตขึ้นเป็นสาวสวย และอาศัยอยู่กับตายายตลอดมา ตาจ๋ายายจ๋า วันนี้ข้าอยากออกไปวัดจ้ะ
แต่ว่าเราไม่มีดอกบัวกับธูปเทียนนะหลาน
ไม่ยากเลยจ้ะตา
งั้นดูแลตัวเองด้วยนะหลาน
จ้ะตา อุทัยเทวีได้ออกเดินทางไปวัด แต่บังเอิญได้พบกับชายหนุ่มรูปงาม
วิบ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 วับวับเพลวิบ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 วับวับไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิษ
อุ๊ย ท่านชาย ท่านช่างฟันซวกเหลือเกิน อีกไม่นานก็จะถึงเท้าแล้วว่า อุ๊ย แถมมีรอยแยกตรงกลางด้วยอ่ะ ชอบอ่ะ
แม่นางเป็นนางฟ้าตกสวรรค์มากี่ชั้นแล้ว ช่างปากหวานเหลือเกิน
ตาย ท่านก็ว่าไป ข้าต้องไปวัดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
หลังจากนั้นเจ้าชายสุทธราชก็ออกตามหาอุทัยเทวีไปทุกหนทุกแห่ง จนกระทั่งมาเจอกระท่อมหลังหนึ่ง และได้พบว่าเป็นบ้านของตายายและอุทัยเทวี เจ้าชายสุทธราชได้ขออุทัยเทวีแต่งงาน แต่ตายายไม่ยอม มีข้อแม้ว่าต้องสร้างสะพานเงินสะพานทอง ตั้งแต่หน้ากระท่อมจนถึงพระราชวังของเจ้าชาย
ข้าไม่ยอมยกหลานสาวของข้าให้เจ้าง่ายๆ หรอก เจ้าต้องสร้างสะพานเงินสะพานทองมาสู่ขอหลานข้าเท่านั้น
เมื่อพระราชารู้เข้าก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ให้เจ้าชายกลับไปบอกตากับยายเป็นคนสร้างสะพานเงินสะพานทอง หากทำไม่ได้จะโดนประหารชีวิต เมื่อตากับยายรู้เข้าก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก
เราจะทำยังไงกันดีตา
นั่นสิยาย
เมื่ออุทัยเทวีได้ยินเข้า จึงเสนอตัวช่วยตายายสร้างสะพานเงินสะพานทอง โดยใช้แหวนวิเศษเสกมา เมื่อพระราชาเห็นดังนั้น จึงยอมให้ทั้งสองแต่งงานกัน แต่พระราชาเคยให้เจ้าชายหมั้นหมายกับเจ้าหญิงอีกเมืองไว้แล้ว ทางฝั่งคู่หมั้นเองก็ไม่ยอมที่เจ้าชายจะแต่งงานกับอุทัยเทวี
ข้ามีนามว่าฉันทนา ดูจากฟันข้าแล้วก็สวยสะดุดตาทั้งพระนครแล้วจ้า
ส่วนข้ามีนามว่าฉันทวี ขาข้านี่ขาวขาว เรียบเนียนยิ่งกว่าอะไร
พวกเราเป็นฝาแฝดกัน เหมือนกันไปซะทุกอย่าง
เอ๊ะ เอ๊ะ แต่มีจุดหนึ่งนะท่านพี่ที่ข้ารู้สึกว่าไม่เหมือนกัน
ตรงไหนหรอจ๊ะน้องพี่
ฟันไงเพคะท่านพี่
อุ๊ย แรง
พ่อของฉันทนาและฉันทวีไม่ยอมที่เจ้าชายไปแต่งงานกับอุทัยเทวี เพราะเป็นคนที่ยึดมั่นในสัญญาที่มีต่อกันในอดีต จึงได้ส่งสารไปหาพ่อของเจ้าชายสุทธราชว่าจะต้องมาแต่งงานกับลูกสาวของตนทั้งสองตามสัญญาไว้เมื่อ 15 ปีที่แล้ว เมื่อเจ้าชายได้รับสารจากพ่อของคู่หมั้นแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ไม่ได้การแล้ว ข้าไม่อยากจากน้องอุทัยไปไหนเลย แต่ข้าก็ต้องรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อนางทั้งสอง
เจ้าชายได้มากล่าวคำอำลากับอุทัยเทวี ก่อนจะเดินทางไปแต่งงานกับฉันทนาและฉันทวี
น้องอุทัย พี่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอจ๊ะท่านพี่
พี่จะต้องไปแต่งงานตามสัญญาที่เสด็จพ่อไปพูดไว้
ไปเถิดท่านพี่ แต่อย่าลืมน้องนะ น้องจะจดจำฟันอันแสนสวยงามของพี่ไว้นะจ๊ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
เมื่อเจ้าชายได้กลับไปแต่งงานกับฉันทนาและฉันทวี แต่เจ้าชายก็กลับเพ้อหาแต่อุทัยเทวี ไม่สนใจไยดีฉันทนาและฉันทวีเลย
เด็จพี่เพคะ น้องมีความสุขมากเพคะที่ได้นั่งมองฟันของท่านพี่
ดูไปดูมาฟันของเด็จพี่และฟันของเจ้าพี่ฉันทนา ก็แอบคล้ายๆ กันอยู่นะ
ได้เลยมารักเต็มบอกแต่ละที่เธอรักเจ้าใจ ที่จะละลาต้นใจ ใจยังมา
ทำไมท่านพี่ดูเหม่อลอย ไม่สนใจพวกน้องเลยเจ้าคะ
ใช่ ๆ น้อยใจนะเนี่ย
พวกเจ้าเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว ไป ไป ไปหานอนกันได้แล้ว
นางทั้งสองรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมากที่พระสวามีไม่สนใจตน
นางทั้งสองจึงให้พระพี่เลี้ยงไปสืบมาว่าใครกันที่เจ้าชายละเมอเพ้อฝันถึง และได้รู้มาว่าเจ้าชายละเมอเพ้อฝันถึงอุทัยเทวี
พระธิดาเพคะ ข้ารู้แล้วเพคะ ว่าใครกันที่เจ้าชายเพ้อฝันถึง
ใช่แล้วเพคะ ข้ารู้แล้ว หมั่นไส้จริงๆ
อย่าไปยอมนะเพคะ
ใช่เพคะ
ฉันทนาและฉันทวีรวมหัวกันคิดแผนร้ายจับตัวอุทัยเทวีมาถ่วงน้ำ คิดกลอุบายว่าเจ้าชายต้องการพบตัวอุทัยเทวี เมื่ออุทัยเทวีได้รับสารก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงรีบเดินทางมาด้วยความคิดถึง แต่พอมาถึงกลับไม่พบเจ้าชาย แต่ได้พบเจอกับฉันทนาและฉันทวี
พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วเจ้าชายล่ะ เจ้าชายอยู่ที่ไหน
เจ้ายังจะมีหน้าเรียกพระสวามีของข้าว่าเจ้าชายของเจ้าได้อีกหรอ
หน้าไม่อายเสียจริง
ใช่ เจ้าบังอาจมาแย่งพระสวามีของพระธิดาของพวกข้า แกไม่รอดแน่
อย่าทำอะไรข้านะ ออกไป ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทันใดนั้น เจ้าชายได้เข้ามาช่วยอุทัยเทวีไว้ทัน และได้รู้ว่านางทั้งสองคิดกลอุบายเพื่อหวังจะกำจัดอุทัยเทวี เมื่อรู้ดังนั้น เขาจึงได้สั่งประหารนางทั้งสอง
โทแคชฟินี่ต้องมีการเข้าใจผิด จะลองขอร้องให้เขาสืบสวนดูใหม่
แสร้งดีเหลือเกินนะแกมิเชลเลวจริง
ระวังคำพูดเจ้าต่อหน้าองค์อาเมน
มันเลวรู้ไหมมันสิสมควรต้องตาย
อยากจะฆ่าฉัน เหตุใดเพื่อนรัก
แกมันร้าย แกมันร้ายกาจ แย่งคนรัก แย่งคนรักโรแบร์
เปล่าเลยนะ เปล่าเลยนะเพื่อน ไม่เคยคิดจะไปแย่งโรแบร์
เพราะคนรักของฉันโดนแกแย่งไป ชีวิตของฉันต้องเจ็บและอาย แกมันต้องตาย ต้องตาย มิเชล แค้นครั้งนี้ที่หวังให้แกสิ้นใจ ยายฟ้าวันนี้จึงไม่เห็นใจ เมื่อคนเลวๆอย่างแก
ห้ามเอ่ยวาจาอย่างนี้
โทษทัณฑ์คือตายเท่านั้น
หยุดเอ่ยวาจาอย่างนี้ได้แล้ว
แกต้องตาย
เอามันออกไป
วอนฟ้าเบื้องบนจะขอให้บาปกรรมนี้ตามทัน
เธอไม่เข้าใจแคชฟี
จะขอแช่งแก จะขอให้ต้องทนทุกข์ชั่วกาล
แกต้องออกไป
จะขออาฆาตแกให้ต้องเจ็บและทรมาน
ออกไป
จน
พี่ต้องขอโทษแทนฉันทนาและฉันทวีด้วยนะ
ไม่เป็นไรเพคะเสด็จพี่ น้องเข้าใจ
ต่อไปนี้จะไม่มีใครมาขัดขวางความรักของเราอีกแล้ว
ไม่มีหรอกมั้งเพคะ เส้นหนามที่ปักหัวใจน้อง น่าจะไม่มีแล้วล่ะเพคะ
พี่รักน้องนะ
น้องก็รักเสด็จพี่เหมือนกันเพคะ
สุดท้ายแล้วอุทัยเทวีก็ได้ครองรักกับเจ้าชายอย่างมีความสุข
ขาใจลากไปก่อนเนอะช่วยกันลากยาวไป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